เดี๋ยวให้โบ๊ทพาไปฟาร์ม
นะ ถ้าฟังจริงก็แนะนำให้เติมมันสีพรีเมียมนะครับ
ว้ายไม่มีเงิน
ร้อย อ่าโหด่านนี้
ยึดจุด A อุ้ย bye bye
สบายไม่เปิดมาตู้มคนแรก
<laughs>
ผมรออยู่นะครับกุ้งเมื่อไหร่คุณจะ tier 8มาเล่นกับผม
โอ้ได้อยู่แล้วเดี๋ยวแล้วทำไมมันมาชนซ้อนอะไรกันเนี่ยโอ้
แต่ว่านะกุ้ง
ฮะ
ระวังนะกุ้ง
<laughs>
<laughs>
น่ากลัวอยู่เหมือนกันเนี่ย นี่เสียงอยู่ด้านหน้าโบ๊ทอยู่ไหนอะโบ๊ทกำลังเกิดใหม่หรือไงอ๋อไม่ใช่
อืม อ่า
โอ๊ย ตายแล้วตรงนี้ <laughs> เละ
อ่า ไปเอาไทเกอร์ไปดีกว่า
เอาตายแล้วเหรอ
ไทเกอร์ตายเรียบร้อยแล้วครับพี่
<laughs> เจอ
โอ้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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่นี่อยู่นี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 ่
ข้างล่างอยู่ข้างล่างดิกุ้ง
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไอ้อะ
ยัง
ตามมาครับ โอ้ยกุ้งกุ้งถอยมาก่อนไหมกุ้ง
ถอยอยู่จะถอยอยู่ถอยอยู่ถอยอยู่ <laughs> ระวังนะระวังนี่มันอยู่หน้าเราเลย มันมองมาที่เราอยู่
อะ เอออะไรตรงนี้แหละ ตายเรียบร้อย
โอเค ตายแล้วนะ
บอกเลยต้องเปิดเพลงนะมัน
เฮ้ยมีอีกคันมีอีกคันมีอีกคัน
กำลังไปหากำลังไปหากำลังนี่อยู่
นี่
ไอ้สองไอ้สองกินนี้ยิงยิง
ใช่ใช่ใช่ โอ้เดี๋ยวมันหันหน้าไปหาโบ๊ทเดี๋ยวเราลองดูก่อน เอาตายแล้วตายแล้ว
โอเคเพื่อนเพื่อนเก็บละ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ระวังข้างหน้านะ
โอเค โอเค จอดอยู่ อันนั้นเพื่อนเรา
โอเค
อ๋อ อ๋อฝั่งนู้น
เฮ้ย
อะเครื่องบินเหรอ โอ้ย
เครื่องบิน อุ้ย
อันนั้นน่ะ
โอ๊ย โอ๊ย โดนอ้าย
โดนเครื่องบิน
เอ้ยโดนระเบิด
ทำไมได้ยินเสียงตีนะครับ โอ้โอ้โน
ตุ้ม
ปืนแตกอ้า
โดน โดนเหรอโดนเหรอ
ยังไม่ตายไม่ตายไม่ตายยังไม่ตาย
ไม่ตายใช่ไหม
เรียบร้อยโดนซูร้อยยิง
เอาไปซะแล้ว เฮ้ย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 
มาเหรอ
ตรงนี้
ตรงไหนตรงนั้นน่ะนะ
ใช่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 
กำลังเดี๋ยวไปสมทบอยู่เครื่องผมไม่ได้อัพ
อุ้ยอุ้ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
โอ้โหไทเกอร์ป่ะเอ้ยไม่ใช่ IS ป่ะไม่รู้ มันอยู่ตรงรถไฟมันอยู่ตรงรถไฟอ้อย
เออ เจออ้าว
จุกขา โอ้โหทีมเรายังไม่กี่คนละ
แพ้แล้ว มันยิงตัดปืนผมอ่ะ
เครื่องบิน
อืม แพ้แล้ว
เออ ไม่ต้องไปไหนแล้วเนี่ยดูทรงแล้วไม่ต้องอยู่กับที่ก็พอแล้วมั้งเนี่ยไม่ให้โดนยิงก็พอโอ้ยนั่นน่ะ
เออ ทีนี้กำลังจะยิงมันเว้ยแต่มันยิงตัดปืนก่อน แม่ง IS 2มันทีก็เกลียดมันนะ
โดนนะ
ดูสักด้านข้างแล้วแม่งเสือกเด้งโอ้เยี่ยมไปเลย อืม เนี่ยเดี๋ยวดูในแมปนะจุดประทะก็มีอยู่สองจุดจุดนี้กับจุดตรงนี้ สองจุด จุดนี้หนึ่งแล้วก็จุดนี้อีกหนึ่งสองจุดที่ปะทะอะนะ
อ่าอ๋อ โอ้
อ่าเพื่อนเราโดนยิง แป๊บหนึ่งเพื่อนกำลังมา สักครู่เราอืด หลบสิ หลบสิ
อืด เราอืด
สวัสดีครับ
โอ้ย มันเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ไหน
ระวังหนึ่งไอ183นะ โอ้โหเมื่อแต่มองมันตายเลย
โอ้ย เอาตายแล้วเหรอ
เรียบร้อยโดนเจาะโดยไอสองเจาะด้านหน้าตาย อ๋อ งั้นเดี๋ยวไปซ่อมตรงฐานมันก็ได้วะ
โอ้โห เกือบกู ตาย
ต้องไปไหนดี
อ๋อเพื่อนเตือนเหรออย่าออกไป <laughs> เพื่อนยิงดัก
อืม
โอเคครับ
อืมอืม สิ ตาเอ๋ไม่มีใคร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเครื่องบินอุ้ยเครื่องบิน
มา อืม เออกุ้งตายยังอะคุง้
โอ ยตายแล้ว
โอเคไม่น่าพูดเลย โอเคไม่น่าพูดเลยได้ยินเสียงแล้วโอเคไม่น่าพูดเลย
มันหันปืนไปทางอื่นปะวะ
ต้องดูดีๆนะเว้ยบางทีเราโผล่ไปแล้วมันหันปืนหันมาแป๊บเดียว
ใช่ ใช่ มันหันปืนไปทางอื่น แต่ตรงนี้มั่นใจออกไปเลยแล้วกัน
ลอง <laughs> โอเคโอเคเอาเลยเอาเลย
นั่นไง
อยู่ใช่ไหมอยู่ใช่ไหมมันอยู่ใช่ไหม
ใช่ อยู่เนี่ยตายแล้วเมื่อกี้ อุ้ยเนี่ยตายแน่ๆตายแน่ๆว้ายตายทั้งสองเลย
มาแล้วโอ้แบบนี้ไปแคปซีแป๊บ
ทำไมถึงไปสี่อะครับ
เอาไปหน่อยคนอื่นเขาครับ เฮ้ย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 
เฮ้ยระวังมันอยู่ตรงนี้
เอ๊ะเพื่อนยิงใช่ไหมหรือมันยิง
มันยิง มันยิงแล้วมันก็ตายแล้ว
เฮ้ยกุ้งโคตรสวยเลยเพื่อน
มันมีรถอยู่คันหนึ่งอะที่แบบเสียงมันโคตรเพราะเลยอะมันรถของอ๋อนี่เจอแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ โอ้ย ข้างๆก็มา เรายิง โอ้
มึงตายแน่มึงตายแน่มึงตายแน่
โอ้
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาสายหัว
โอ้ มันยิงผมคนเดียวอ่ะ เออโอ้เจอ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 
อืม ตังไงครับอะไรวะเนี่ยยิงอะไรไปอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เกมนี้เห็นรถถังแทนลิซ่ามาแต่ยิงมันไม่ตายเพราะเกาะมันบางแล้วก็สุดมันทะลุไปเลย
อุ้ย
เกลียดพวกรถถังบางๆเลยกุ้ง
อุ้ย
เอ๊ะ
เอาอยู่ไหนแล้ววะ
ไอ้รถถังลิซ่าไหนวะ
ว้ายโอ้ยโดนต่อยหลัง ฮ่าฮ่า
ฮะฮะฮะ
จะชนะแล้วเนี่ย
ใช่ช้าๆแล้ว ละมั้ง
มังไว้ก่อน
เฮ้ยเหี้ยไอ้
IS เหรอ ว่าอยู่คุ้นๆเหมือน IS หลุดไปคันนึง
เฮ้ยเอ้าหูแม่งมันก็ยิงผมไม่เข้ากันเจเด คุณเลยเปื่อย เรื่อยๆเลย
น่าจะยังไม่ตาย IS ได้ยินเสียง
IS สอง IS สองโอเคโอเค IS สองยังไม่ตาย
อู้อู้
ยิงมีเกอร์
อู้ รถอะไรวะมันอยู่ข้างๆไอ้เหี้ย
อ๋อ EC เซีย
จะมาเหรอมึงจะมาเหรอจะโดนนะมึงโดนนะ
มันอยู่ไหน
น่ะ อยู่หน้าเราเลย
ไอ อยู่ไหน โอเค
โดนนะ
อ๋อ เชี่ยอะไรเนี่ยอ๋อเครียดเลย
อู้หู
ไว้นะกุ้ง เสียข้างซ้ายเหมือนกันอะข้างซ้ายมี M109 อยู่ อ๋อ
อ๋อนี่มันอยู่นี่มันอยู่นั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อ มาอยู่ข้างหลังมาอยู่ข้างหลังมาอยู่ข้างหลัง
ใช่ใช่ใช่มันคือมันอยู่หลังบ้านมันอยู่หลังบ้านนี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เลยมันอยู่ตรงนี้ตรงนั้น
ครับ ครับพี่น้อง
เดี๋ยวปล่อยนะเดี๋ยวปล่อยนะ ปล่อยนะไม่รู้เลยปล่อยแล้วปล่อยไม่รู้โดนเป้า ไม่โดน โดนแหละนิดนึง
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้
สู้ของคุณ
ยรถระเบิด
อ่าเอาอะไรอ่ะ โอ้ยไอ้นั่นมันอยู่อยู่เป้าวะไอ้นั่นอะไอ้เอ็มที่เราบอกว่าให้รีเสิร์ชอะ
เฮ้ย อันนี้รถเอานี่เอา ยายโอ้ยนึกว่าเพื่อนโอ้ยเหี้ยอยู่ต่อหน้าเลย